ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาติดตั้งหัวจานดาวเทียมนะครับ จากจาน True เปลี่ยนมาเป็นของ พี เอส ไอ นะครับ พอดีสัญญาณดาวเทียมของ True ครับมันมันไม่มีสัญญาณแล้วครับ เราต้องมาเปลี่ยนหัวใหม่เพื่อที่ให้ทีวีของเรามีสัญญาณนะครับเนี่ย นี้ก็เป็น สัญญาณของ หัวเก่าครับของ True Vision ครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนให้ ที่บ้านครับ อันนี้คือ หัวเก่าครับก็จะดูไม่ได้ครับ ก็จะขึ้นว่าไม่มีสัญญาณครับ ก็ มันไม่มีสัญญาณครับจะเปิดไปช่องไหนก็ไม่มีครับ เพราะว่ามันไม่มีดาวเทียมแล้ว มีอย่างเดียวคือเราต้องไปเปลี่ยนครับใครเจอปัญหาแบบนี้ครับก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นหัวครับ เป็นของ พี เอส ไอ นะครับ ใส่ใส่กับ จาน ของ True ก็ได้ครับแต่กล่องรับเราเป็นกล่องของ พี เอส ไอ ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ หัวจานใหม่ครับอันนี้เป็นจาน True Vision ครับ ทีนี้ สัญญาณมันดูไม่ได้ต้องมาเปลี่ยนหัวใหม่ครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนตัวนี้ ขันออกครับ จะมีน็อตครับ ก็ขันออก พอดีมัน มันเป็นของ ของ True ครับ นะครับถอดออก อันนี้เป็นของ True Vision ต้องเปลี่ยนใหม่ หัวของ หัวรับสัญญาณดาวเทียมของ พี เอส ไอ ครับ วิธีการติดตั้งก็ เมื่อกี้นะครับเนี่ย มันจะมีองศาของมัน เราก็ใส่ไปเลย อันนี้มันจะเป็นมุมองศาของ นะครับ ต้องติดประมาณนี้ ขันไปสักพักหนึ่งครับนี้เราก็มาปรับหัวตรงนี้ครับ พอดีก่อนที่ผมจะถอดออกผมขีดเส้นไว้ประมาณเส้นสามครับนี่คือองศาเดิมมัน ก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ ตั้งให้มันตรงครับ นี่ก็ขันให้แน่นครับ โอเคครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว เราไปดูข้างล่างครับ
พี่แมนแล้วก็น้องบอลเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆ ต้องยกเครดิตให้นะคะปรบมือ
บาทเนี่ยเราจะยังไม่ทราบนะครับว่าจะตกเป็นของครอบครัวไหนครับ ต้องอดใจรอนะครับแต่
แต่ว่าสื่อบางเจ้าเขาบิ้วจนกลายเป็นละครฟอร์มยักษ์เลยนะ
ใช่เขาบิ้วคนดูจน
เจียงอุยกู เนื่องจากปีนี้นะครับฝนตกหนักจริงๆทำสถิติสูงสุดเป็นอันดับสองในรอบกว่าห้าสิบปีแต่ว่าทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
ครับหลังจากที่เราติดตั้ง หัว รับสัญญาณนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณไทยคมแปดนะครับ เราก็จะมาดูที่ทีวีของเรานะครับ ทีนี้เราพอมารับสัญญาณได้นะมาดูความถี่นะครับ เราก็มากดตรงนี้ครับ อ่าเนี่ยตรง in in info นะครับ I N F O นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้ครับ หากท่านใดต้องการที่จะเปลี่ยนเองนะครับผมก็แนะนำให้ไปซื้อครับ หัวมาเปลี่ยนเองนะครับ นี่คือหัวของ พี เอส ไอ นะครับ ในราคา สามร้อย บาทนะครับ ที่ร้าน ที่ขายอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับ จากนั้นก็จะดูได้เป็นปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหานะครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ